นี่ก็จะเป็นห่วงรัด
ไม่เอาลงจริงนะ
<laughs> แม่อย่างลายหายอ่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะพบกับสายชลและนี่คือ chokchon studio ค่ะ วันนี้นะคะชนจะมาทำคลิปที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลโลกค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วชนไม่ได้เป็นคนที่อินกับฟุตบอลโลกมากนักนะคะ เพราะว่ามันเป็นกีฬาของผู้ชายเนาะกระเทยก็จะชอบดูพวกวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามเรื่องฟุตบอลเนี่ยชนรู้จักอะไรบ้างนะคะ ก็เดวิดแบ็คแฮมแล้วก็โอ้ยกระเทยจะรู้จักใครอีกล่ะเกี่ยวกับบอลน่ะสิ่งที่ดังในหมู่กระเทยเนาะน่าจะเป็นเพลงนั้นเนาะแม่เนาะซาบินาบินาเอเอวักกะวักกะเอเออันนั้นละ
โกโก้ตัว
go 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 อาเลอาเลอาเล
คาทายัง
ถ้ายังมันเอเชียนเกม วันนั้นมีโอกาสไปนั่งดูบอลกับนาค่ะแล้วเราได้เห็นโลโก้ของ FIFA 2022 เนี่ยเราก็อุ๊ยได้เห็นตอน Opening CG ได้เห็นตอนที่มันเป็น Transition ได้เห็นตรง Lower Third อะไรเงี้ยมันสะดุดตาดีแล้วคิดว่าอยากจะเอามาลองทำดู แต่ถ้าเอามาทำเฉยๆเนี่ยมันจะดูไม่พิเศษใช่ไหมคะ ของ Official อ่ะมันจะเป็นลายของประเทศที่เป็นเจ้าภาพเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าชนจะลองใส่เป็นลายไทยดูค่ะ สมมุติว่าบอลโลกปีนี้จัดที่ประเทศไทย มันก็จะออกมาเป็นประมาณที่ชนกำลังจะทำนี้ วันนี้เส้นเสียงอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานคุยโทรศัพท์เยอะมาก วันนี้เสียงก็เลยจะแหบๆนิดนึงนะคะ จริงๆก็คือแหบทุกคลิป ชาวช่องบอก เราจะเริ่มทำกันเลยค่ะ ขอโทษเดสก์ท็อปคือ6เวอร์ เดสก์ท็อปคือมีอย่างล้ำเหลือ โปรแกรมที่ชนจะใช้ขึ้นโมเดล 3D นะคะ ชนจะใช้เป็น Blender เช่นเคยค่ะ ลากรูป ต้นฉบับมาก่อนนะคะ นี่ต้นฉบับ Infinity 1 รู้เลยว่าต้องมีชินแสเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับโลโก้นี้เวลาทำงานกับชินแสคือหลายครั้งแล้วที่ต้องตบตีกับชินแสเพราะว่าชินแสชอบจะให้เราแทรกเลข8เข้าไปในโลโก้ซึ่งบางครั้ง มันไม่มีฟอนต์ที่จะเอื้อให้เป็นเลข8ได้โอ้โหคือ มันจะเป็นเหมือนรูปผ้าเนาะเพราะว่ากาตาร์เขาจะเป็น feel เหมือนผ้าโพก อาหรับ ชนจะ add curve เข้ามา1อันแล้วก็ add curve เข้ามาอีกอันนึงและดัดแปลงให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้เป็นเหมือนรูปถั่วหรือว่าไส้กรอกเยอรมันตอนนี้นะก็คือทำตรง เขาเรียกว่ารัศมีของผ้าอยู่นะคะแล้วก็ชนก็จะเอารัศมีของผ้าเนี่ยไปใส่ให้วงกลมอันนี้แล้วก็ไปจิ้มนี่เลยค่ะตาบ อุ้ยเหมือนยางรถยนต์นะแม่ กลับ ขึ้นมา มันดูเนียนเกินไปที่จะเป็นผ้าเนาะฉะนั้นเนี่ยชนจะมาดัดวงกลมอันนี้ให้มันออกมามี texture ผ้ามากกว่านี้ เหมือนอันนี้เลยอะแม่
ไม่ยังอ่ะ
ภาพสองกล้องเข้าลำไส้อะ <laughs> นี่ก็จะเป็นห่วงรัด
ไม่เอาลงจริงนะ
แต่เราชนก็จะทำการดัช
ชรีด
ดัชริต ชนจะทำการดัดวงกลมอันนี้ให้กลายเป็นเลข8 simple deform เติชนี่มันก็จะแบบเบี้ยวๆเล็กๆแม่
อุ้ยแม่
โอ้ยผิดข้าง โอ้ยผิดข้างอ๋อมันต้องใส่ลบสินะงั้น เทสโซด เขาแวบไปดัดอีไลน์นิดนึง ใกล้หรือยังนะแม่
ได้ละ
ทำการ ตั้งกล้องก่อนจะได้รู้มุมว่า render ออกมาจะเป็นมุมไหนอ่ะเบี้ยวลังงัง
<laughs>
เข้า edit mode เพื่อขยายอันนี้ ได้แล้วเนาะ
อืม
ต้องขึ้นหน้าปล่อยใจสนุกสนุก CG transition ที่เห็นในตอนดูฟุตบอลโลกอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นวงกลมจะยะแล้วก็แบบ วูบเข้ามาเป็นเลข8แต่ยะ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ย แบบนี้ฉันก็น่าจะ ลองทำดูได้อะไรอย่างนี้ ชนจะเอาลายมาใส่ก่อนซึ่งอันเนี้ยมันเป็นลายของประเทศกาตาร์เนาะมันเป็นลายซึ่งชนก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องลายอะไรพวกนี้ของกาตาร์นะอย่างที่บอกตอนต้นเนาะชนจะใส่เป็นลายไทยแทน แล้วชนก็ทำการบ้านลายไทยมาแล้วค่ะ เติร์ชอันนี้นี่เป็นลายไทยนะคะที่ชนได้ทำการปรึกษาคุณแม่น้อยหนึ่งจากเพจ อิสราอาร์ตนะคะเรียบร้อยแล้วว่าจะเอาลายพวกนี้มาใช้ดูให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะลายด้านซ้ายค่ะจะเป็นลายดอกพิกุลค่ะซึ่งอันข้างบนนี้ก็จะเป็นลายพิกุลที่แบบสวยงามใช่ไหมลายข้างล่างก็เป็นดอกพิกุลเหมือนกันค่ะแต่ว่าโดนลดทอนแล้วให้เหลือประมาณนี้นะคะซึ่งเป็นที่นิยมมากสำหรับโลโก้ไทย modern ที่มีรายละเอียดน้อยๆอะไรเงี้ยส่วนด้านขวานะคะเรียกว่าลายประจำยามค่ะอันเนี้ยได้รับการประยุกต์มาแล้วนะคะจริงๆแล้วลายไทยอ่ะมันไม่ได้แตกแขนงออกมาเยอะขนาดนี้นะคะคือลายไทยต่างๆนะคะเขาจะมีเฉพาะชื่อค่ะความหมายจะไม่มีค่ะโอกาสในการใช้ลายพวกนี้นะคะก็คือเอาไปวางบนที่ว่างเอาเป็นลายกรอบรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชนก็จะจัดวางประมาณนี้นะคะเพราะอะไรถึงใช้ขาวดำจริงๆอ่ะชนไม่ได้จะใช้ขาวดำค่ะแต่ว่าโปรแกรม Blender อ่ะ node เขาว่าจะใช้สีดำกับสีขาว grayscale ในการขับเคลื่อนพวกสีต่างๆอะไรเงี้ยถ้าจะอธิบายก็ต้องคงจะยาวนิดนึงอะไรอย่างนี้ฉะนั้น ชนมีคอร์สพิเศษค่ะ ถ้าใครเข้ามาเรียน 3D ตัวต่อตัวกับชนเนี่ยก็จะได้รู้เทคนิคนี้ไป
ตอนไม่เป็นเด็กตอนไม่เรียนอ่ะ
อ่ะ
วิชาพละไม่ได้เตะบอลไหม
เฮ้ยมันมีวิชาฟุตบอล
แล้ววิชาพละล่ะ
มันมีแต่วิชาวอลเลย์บอล แล้วก็ว่ายน้ำ นี่ชอบตอนเรียนว่ายน้ำตอนมัธยมเวอร์
เพราะว่า
สตาบินาบินา แล้วก็สิ่งที่จะทำต่อไป จะทำอะไรต่อวะ ทำอะไรต่อวะกระเทยจะทำอะไรต่อ โอ้ยแม่กระเทยสมองบโลด
อะไรอ่ะ
อ๋อจะ convert F3 convert จาก curve เป็น mesh นะคะ อยู่คนเดียวปะกับเป็นอีนะดีดนิ้วแล้วก็แบบโอ๊ยอะไรอะไรจะทำอะไรต่อจะทำอะไรต่ออย่างเงี้ยด้วยความที่เป็นกระเทยหนึ่งแล้วก็แก่ พอเรา convert เป็น mesh แล้วนะคะมันก็จะเข้าไปดู segment ต่างๆได้แบบนี้นะคะสาเหตุที่ชนต้อง convert เนี่ยเพราะว่าการต่อ node อ่ะ มันมีผลต่อตำแหน่งของลายค่ะลากลายที่ชนทำเมื่อกี้มาไว้ตรงนี้เนาะตอนนี้ลายมันก็จะขึ้นแบบเละเทะไม่เป็นตำแหน่งอะไรอย่างนี้ทำตำแหน่งให้มันโดยการใช้ UV ค่ะไปที่ UV editing หลายขั้นเนาะ เลือกเส้นนี้ ผ่ากลางแบบนี้ Mark Seam เปิบเพื่อที่จะเป็นรอยตัด เรื่อง UV เนี่ยก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะแล้วก็ชนเองอ่ะคือก็จะแม่นเฉพาะลายที่มันแบบตรงๆหรืออะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่า shape ของเราโมเดลของเรามันเริ่มโค้งยึกยักมากมายอ่ะชนจะเริ่มแบบไหวหวั่นกับการกาง UV ตาช มันก็จะเละตุ้มเป๊ะแบบนี้ มีเพลงอะไรให้กำลังใจไหมคะแม่
ตรงนั้นยังมีรูแม่
<laughs> เพลงใหม่กะ
ไม่
โดนัทยังมีรู ลายก็ปรากฏละ โอ้ยยาก อ่ะประมาณนี้ ตำแหน่งได้อ๋อ เสียงแมนมากเลยอะ ตำแหน่งได้อ๋อ โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยใช้เวลาเยอะมากเลยกับอีกกลาง UV เนี่ย ประมาณนี้นะพอแล้วนะแม่นอกบ้านจะเป็นประสาทตายละ โดนัทยัง แม่อย่างลายหายอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าต้องต่อใหม่อ่ะ
แม่
มาละ โอ้ย
แม่เสียงค้างแม่โลดอ่ะ
save ก่อน save ก่อนอีกง่าว save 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 ชื่อไฟล์ว่า ซาบินาเอเอ โอ้ยนึกว่าจะได้ต่อลายใหม่ตกใจหมดเลย แล้วก็มันจะมีกิมมิคตรงนี้นิดนึง มันจะเป็นเหมือนรอยหยักของผ้าอะไรสักอย่างอะ คล้ายคลึง มีความคล้ายคลึงเลยกระเทยงง โครงมันก็จะประมาณนี้นะคะชนพยายามทำให้มันเหมือนที่สุดละด้วยเวลาที่จำกัดด้วย CG มันจะเป็น feel เนี้ยแม่ แบบวู ยา
เฮ้ย
มันจะเป็นเหมือนรูปผ้าเนาะผ้าโพกอะแม่ ของไทยก็จะเรียกว่าผ้าดิบ
แม่ อืม
จัดแสงก็ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ให้มัน คลายที่สุดแล้ว มาต่อไป เรื่องโทนสีค่ะ หนีไม่พ้นสีทองเนาะคนไทย
แม่น
<laughs> มาเราไปต่อโหนดสีกันต่อเลยค่ะ ส่วนก็จะต่อให้มันมี2สีเนาะก็คือจริงๆก็จะเป็นสีขาวแหละสีขาวแล้วก็ให้ลาย ไทยต่างๆเป็นสีทองก็แล้วกันนะ ก็ใส่รับเน็ต แม่
โอ้ย
ได้ไหม
ไดเวอร์
มีความเป็น วัดพระธาตุดอยสุเทพ แม่ เงามากเซรามิกมากผ้าต้องไม่เงาเลย อ่ะประมาณนี้ชนว่าได้แล้วล่ะ เราไปดูของจริงสิ แล้วก็ลอง F12 ดูการ render สวยงามอ่ะ save เลย เติร์ช ชนก็จะเอามาตกแต่งต่อใน Photoshop ค่ะ
เออ
ที่สุดไหม
ที่สุด
อ่ะแล้วก็ใส่ฟอนต์กันนะคะ คำว่าไทยแลนด์จริงๆต้องอันนี้ไหมแม่ ต้องเป็นฟอนต์ไทยๆไหม
จริงๆมันก็ได้นะ
เนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นฟอนต์ feel แบบอาหรับเป็นของกาตาร์เขาเนาะไทยแลนด์2022อ่ะไปดูฟอนต์
เออ
ไทยที่คิดว่าจะใช้ได้กันว่าเอาฟอนต์ไหนดี เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ เนาะ ปลายมันคล้ายๆลายกระหนกอยู่นะแล้วถ้าเราใช้ฟอนต์ไทยจ๋าๆเลยอ่ะนี่คิดว่ามันจะ บอกงาม เฮ้ยชนว่าฟอนต์นี้ใช้ได้ชนว่ามันเป็นฟอนต์แนว serif ที่มีจะงอยคล้ายๆกับลายกระหนกใช่ไหมแม่ดูเลข2ดิ
เออใช่
มันก็จะให้ feel ไทย ของจริงมันจะมีกิมมิคตรงนี้นิดนึงเนาะ เราก็สามารถ เอา ใยพี่กุล ให้พี่กุลเข้าไปอยู่ในรูปและเปลี่ยนสีพี่กุลนี่
อุ้ยแม่
จบ
ความกระเทยทำมาเนาะ
กระเทยทำ
ไอ้ครู
เอ้ยมันมี TM ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เออว่า
เราต้อง
มันย่อมาจากอะไรแม่ทีเอ็มอะ
TM ก็ย่อมาจากตุ่นเหม็น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ลดนะแม่
เนาะถ้าเป็นเวอร์ชันไทยก็เลิศอยู่เนาะ อาจจะมีมุมบางมุมที่ไม่เหมือนมากเงาที่ไม่เหมือนมากแต่ ก็รู้สึกพอใจในผลงานตัวเองชิ้นนี้ค่ะเย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโลโก้ฟุตบอลโลกเวอร์ชันไทยในปี 2022 นี้นะคะก็ชนใช้เวลาทำไม่ค่อยนานเนาะเพราะมันมีตัวอย่างอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าให้ชนคิดใหม่เลยโหก็น่าจะใช้เวลาคิดเป็นเดือนอยู่นะช่องของชนนะคะเป็นช่องที่เกี่ยวกับกราฟิกค่ะที่ผ่านมาก็จะมีสอนมี talk มีเนี่ยลองทำให้ดูกันทำไปด้วยกันอะไรเงี้ยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ชนไปก่อนละค่ะแล้ว EP หน้าจะทำอะไรให้ดูเนี่ยอย่าลืมติดตามกันนะคะบ๊ายบาย แม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลโลกบ้างคะ
ก็เป้าตุง
<laughs> ฉันตามดูเพื่อสิ่งนั้นเลย
เท่านั้น
ชาบินาบินาเอเอวากาวากาเอเอกาตาร์นี่ประเทศยัง
กาตาร์ก็คือประเทศกาตาร์อยู่ตะวันออกกลาง
อ๋อนี่กาตาร์คือประเทศอะไรกะชื่อประเทศกะโอ้ยความรู้รอบตัวศูนย์
แม่ แม่
Look who we are we are the dreamers who make it happen แล้วก็โอ้ความรักไม่ใช่ความลับ